สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาชวนทำปุ๋ยหมักนะคะ จากเศษอาหารค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ วิธีทำปุ๋ยหมักนะคะ ถังจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และทีนี้นะคะหลังจากเราหมักไว้นะคะ ประมาณ 30 วัน เราจะมาทำให้ปุ๋ยหมักนี้แห้ง พร้อมไปใช้งานจริงกันค่ะ นั้นนะคะ เราเอาเศษอาหารออกมานะ มันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาน้ำหมักนี้ไปรดน้ำต้นไม้ต่างๆได้นะคะ โดยที่ใช้ผสมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลดกันนะคะ เราก็เอาเศษอาหารออกมาเลยค่ะ เทเศษอาหารลงไปในภาชนะในพื้นที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เศษอาหารจะเยอะมากๆเลยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แกลบดิบนะคะสัดส่วน1:1นะคะ ส่วนเศษอาหารเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาอาหารที่เรามีที่บ้านเนี่ยนะคะ วิธีทำนะคะ ถังโบคาชิตัวนี้นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตรงนี้นะคะ ไปนะคะในการ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ไว้ในบ้านเราได้นะคะ สองที่เราจะใช้นั่นก็คือแกลบดิบค่ะ1ส่วนนะคะ เท่ากันนะคะ กับส่วนของโบคาชินะคะ แล้วผสมกันนะคะ ใช้ถุงมือในการผสมนะคะ เป็นการทำปุ๋ยเศษอาหารด้วยตัวเองนะคะ วิธีทำนะคะ ในส่วนของถังปุ๋ยนั้นอยู่ใต้คลิปค่ะ คนผสมกันนะคะ ให้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ 40% นะคะ เราจะมัดปากกระสอบกันนะคะ และเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ ทุกวันเป็นเวลา 7 วันนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ปุ๋ยหมักนะคะ ที่ใช้บำรุงต้นไม้ได้แล้วนะคะ